ครอบครัวแตกแยกอยู่กับลูก2 คน จะไปรับจ้างก็ไม่พอกิน ก็เลยหาอาชีพอิสระที่เลี้ยงลูกได้ ก็เลยเลือกวินมอเตอร์ไซค์ บางวันพี่หาได้ไม่พอเงี้ย คิดอยากตายก็มี ท้อไม่ได้เหนื่อยไม่ได้ เพราะว่ากลัวแต่ลูกจะอด คิดอยากตายก็มี แต่พอเห็นลูกแล้วก็ท้อไม่ได้ ถ้าลูกไม่พอกินอ่ะ มันก็ เจ็บข้างใน ทุกครั้งที่คิด บางวันพี่หาได้ไม่พอเงี้ย เหลือกินกับลูกไม่กี่สิบบาท ลูกบอกแม่ วันนี้หนูกินมาม่าก็ได้ น้ำตาไหลข้างใน <laughs> ก็บอกไม่ได้เว้ย กูต้องสู้ คือพี่หาวันต่อวันอะไรแบบนี้ค่ะ มันก็เลยได้มาไม่พอ ที่เหตุผลที่เป็นหนี้ก็หาได้ไม่พอ ธนาคารอื่นคือเหมือนพี่รายได้น้อย แล้วพี่เป็นแค่วินมอเตอร์ไซค์เขาก็ยากคุณสมบัติไม่ถึงอะไรแบบนี้ค่ะ ถ้าสมมุติได้เงิน 20,000 มา พี่จะเอาไป maintenance รถใช้หนี้นอกระบบเหลือเล็กน้อยไว้เป็นทุนสำรองค่ะ เพราะบางวันเรารายได้เราได้มาไม่ถึง ถ้าได้มาช่วยมันก็จะดีขึ้นเลย แต่ถ้าเขามีให้กู้ได้เรื่อยๆอย่างนี้ก็สามารถจะช่วยระดับรากหญ้าที่เขาขัดสนเงิน น่าจะลดความกดดันในครอบครัวได้ น่าจะเหนื่อยน้อยลงได้บ้างอะไรแบบนี้ค่ะ